โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมที่ครูจิจะให้นักเรียนนะคะได้ฝึกนะคะก็คือนะคะในให้นักเรียนก่อนอื่นเลยให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะไปหน้าที่ สี่สิบแปด ด้วยกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นการฝึกนะคะ ฝึกพูดสนทนานะคะว่าสิ่งนี้คืออะไรสิ่งนั้นคืออะไร แล้วก็การตอบนะคะ เหมือนอย่างที่ครูจิเคยสอนไปแล้วนะคะ เราก็จะตอบว่า is a แล้วก็ตามด้วยสิ่งของที่ถามนั่นเองนะคะ ลองดูตัวอย่างตรงนี้นะคะ What's this? It's a ruler. What's that? It's a blackboard. โอเคนะคะ อีกรอบนะคะ เห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ไหมคะ เขาถืออะไรอยู่ในมือคะอ่า แล้วเขาก็ถามว่า What's this? คนนี้ก็ตอบว่า It's a ruler. What's that? นะคะ ชี้ไปทางนี้เลยค่ะ อ่า ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่า It's a blackboard. โอเคไหมคะ ทีนี้นะคะจากด้านล่างนะคะครูจิก็อยากให้นักเรียนนะคะ ลองฝึกถามตอบกันสักนิดนึงค่ะ ให้นักเรียนนะคะสังเกตนะคะอ่าสังเกตจากการชี้นะคะ แล้วก็มีลูกศรชี้ไปนะคะ ถ้ามีการชี้ไปยาวๆแบบนี้แสดงว่าอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลตัวเราคะนักเรียน อยู่ไกลตัวนะคะ ฉะนั้นเราใช้คำศัพท์คำว่า that ถูกไหมคะ เราใช้คำศัพท์คำว่า that นะคะ ถ้าอย่างตรงนี้เราก็จะถามว่า what's that? What's that? เห็นไหมคะ นักเรียนตอบด้วยกันสิคะว่าตรงนี้คืออะไรคะ It's a book. It's a book นะคะ และตรงนี้นะคะอ่าอันนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ What's that? What's that? นะคะอ่ะและเราก็ตอบว่า it's a school bag. It's a school bag. ตรงนี้นะคะ What's that? What's that? ประตูว่ายังไงคะนักเรียนประตู ประตูนะคะ It's a door. It's a door. โอเคไหมคะ ต่อมาค่ะ What's that? What's that? เก้าอี้ค่ะนักเรียน ตอบว่า it's a chair. It's a chair. ทีนี้เรามาดูฝั่งทางนี้นะคะ เราเห็นการชี้ตรงนี้นะคะ ใกล้กับสิ่งของเลย แสดงว่านี่คือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา เราก็จะเรียกว่า this นะคะอ่ะใช้คำว่านี่คือนั่นเองนะคะ จากตรงนี้เราจะถามว่ายังไงดีคะ เราก็จะถามว่า what's this? What's this? ตอบว่า it's a pencil. It's a pencil. ต่อมานะคะ ตรงนี้ถาม what's this? What's this? It's a window. It's a window.
What's this? What's this? It's a computer. It's a computer. What's this? What's this? It's a desk. It's a desk. นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะนักเรียน โอเคค่ะ จากนั้นนะคะครูจิอยากให้นักเรียนนะคะ ลองสังเกตจากตรงนี้ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือจะอยู่ในนะคะ หนังสือนะอ่าหนังสือชุดกิจกรรมของเรานะคะ อยู่ในหน้าที่ ห้าสิบสอง นะคะ ก็จะมีการอธิบายเกี่ยวกับการถาม what's this กับ what's that ด้วยเหมือนกัน เหมือนที่เมื่อกี้เราฝึกกันไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ทีนี้นะคะ เมื่อเราค่ะต้องการถามนะคะว่าใช่ไหมนะคะ นักเรียน เราต้องการถามว่าสิ่งนี้คือใช่หรือไม่ สิ่งนั้นคือใช่หรือไม่ เราจะถามแบบนี้ค่ะ ขึ้นต้นรูปประโยคนะคะ ด้วยตัว is นั่นเองนะคะ จะมีรูปประโยคคำถามเป็นแบบนี้เลยค่ะ Is this a เช่นครูจินะคะ ถามว่า Is this a pen? Is this a pen? เห็นไหมคะ ตามด้วยสิ่งของนะคะอ่าหรือถ้าอยู่ไกลเราก็จะพูดว่า is that เราใช้คำว่า this กับ that มาช่วยนะคะ นี่แสดงว่าอยู่ไกลมากเลยนะคะ เหมือนกับตัวอย่างตรงนี้ ชี้ไปไกลเลยนะคะ Is that a pen? Is that a pen? เห็นไหมคะอ่าในการถามแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้รูปแบบประโยคคำตอบนะคะ โดยตอบว่า ถ้าใช่เราก็จะพูดว่า yes it is. Yes it is. แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่ เราก็จะตอบว่า no it isn't. No it isn't. ตามนี้เลยนะคะนักเรียน เหมือนตัวอย่างประโยคด้านล่างนี้เลยค่ะ Is this a book? Yes, it is. Is that an eraser? No, it isn't. วันนี้ให้นักเรียนนะคะ ได้ฝึกแล้วก็ทำความเข้าใจตามเนื้อหาคลิปที่ครูจิส่งมาให้นะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะนักเรียน ตามนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ